อ่ะนะครับวันนี้พามาดูเวฟหนึ่งสองห้า นะครับ แอล อี ดี คันนี้นะครับหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะครับตอนนี้เราก็ ได้สั่งอะไรนะครับมาครบทุกชิ้นนะครับพร้อมประกอบนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแผงคอนะครับ แกนโชคนะครับแล้วก็ ตะกร้านะครับ ชุดหน้ากากคอนโซลทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้ช่างทีมนะครับประกบนะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันหยุดด้วยอีกต่างหากนะครับวันชดเชยนะครับอันนี้ของเก่านะครับผม ตะกร้าเบี้ยวหมดเลยนะฮะ อ่ะนะครับขอเวลาสักสองชั่วโมงนะครับ เร่งมือหน่อยเด้อ อ้าวลองดู เทสดูนะครับหลังจากที่ประกบประกอบเสร็จนะครับ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล้างก็ได้กลับมาเก็บเครื่องมือ ฝนตกนะครับช่วงบ่าย ขณะนี้เวลาบ่าย สองโมงสี่สิบนาทีนะครับ จะพูดง่ายๆนะครับ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ เอานั้นออกก่อนช่าง อ่ะลองดูไป คิดดูว่ามันสายไหม สั่งอะไรนะครับคันนี้หมด เฉียดเฉียดหมื่นนะฮะ อ่าไปแล้วนะครับ เน้นแท้อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ของธรรมดาไม่ใช่ของเทียมนะครับ จัดแท้ๆอย่างเดียวเลยนะฮะ โอ้ดูแต่ตะกร้านะครับนี่ นี่เหล็ก นะครับจับตะกร้า นี่นะครับ ช่างทีนก็เพิ่งแกะไปนะครับแล้วก็จะมี ตัวสีเลดตัวนี้ด้วยบังลมซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ อ่ะ นี่อีกตัวนะครับ เอา ลืมใส่อันนี้หรือเปล่าช่างใหญ่ ฮะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ อ่าโอเคนะครับ ไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้วันนี้ โอ้ตัวนี้แสดงว่ามีมาให้นะฮะ